สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเจ้าน้อย Channel นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของเขมรพลาซ่านะครับขอบคุณผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนครับผม
มั่วแล้วครับสามร้อย
ไม่เอา ยังไม่ถึงเหรอ
อี พี สองแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ อี พี หนึ่งเพื่อนผม ไอ คิว สูงนะครับแต่ละคน นี้เรามาดู อี พี สองกันนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปครับอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์ นะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ
ดูกันเยอะๆนะครับ
ไปดูกันเลยครับ
อะไรวะ เหวภูผา
เหวเหว
เหว เหว บวก อะไรวะ ผู้หญิง มีใบไหมครับ โบกมือ bye bye
เพื่อ
สี่ใบ อะไรวะ เหว มีใบไหมครับ โบกมือ โบกมือ bye bye เหว บวก bye bye สี่ใบ อะไรวะ
อุ้ยยากอ่ะ ยากอะอันนี้อะไรวะ ภูเขาผา
ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
รู้แล้วเราถามมาแล้ว
ทะเล ฟ้า
เราถามมาแล้ว
อีกอย่างหนึ่ง จากผานะอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่บอก
คนตกอะไร
เหว
เหวอะไร
เหวบาย
บายถูกต้อง แปลว่าอะไร
หิวข้าว
หิวข้าว ง่าย อ่ะเริ่ม
หน้าผา ใช่ไหม หมุบายอะไรวะ สวัสดีวะอธิบายนะมันกรวย
มีบายมีบาย
บาย
มีคำว่าบาย
บานบาย สี่บายไม่ใช่ อะไรเนี่ย หน้าผา จากเมสเดวานาผา
ไม่มันเป็นภาษาไทยนั่นแหละ หมดเวลาครับอะไรครับ
ผัดบาย
เนี่ยหน้าผา อีกคำหนึ่งเนี่ยที่เขาใช้อ่ะ
ภูเขา
ไม่อะที่รถจะตกอ่ะตกอะไร
เฮลบาย
โอเคครับเฮลบาย
เฮลบาย
อันนี้สี
สีอะไร
บาย เบ ซี ซีอะไรวะ
มันกี่โมง
บ่ายโมง
เออ
บ่ายโมง เรื่องอะไรวะ
มีคำว่าสี
อะไรวะ
อันนี้ตอนบ่าย ดินสอ สีบายไม่ใช่สีบายกินข้าว
สีบายสีบายแปลว่า
กินข้าว
โอ้โหเก่งมากถูกไปแล้วเท่าไหร่
ซีอะไรวะ
ขมเอาเป้ขมเอาเบ้ สวัสดี อันนี้แบบเบ้บาย สี่เบ้ สี่เบ้ประทุย
ไม่
<laughs> อะไรวะ อะไรเบเบมีด้วยเลย
พูดภาษาไทยสิ หมดเวลาสีอะไร
สี่บาย
สีบาย
ซีอะไรวะ
สิบสามนาฬิกาเออบ่าย สี่บ่าย
สีบาย ไม่เป็นไร
เฮียยังไม่ถูกสักข้อเลย สัก สักอะไร
เดี๋ยวมีคำว่าสักสักอะไร
สักเฮียอะไร สัก ว่ายน้ำเหรอ
เออมีคำว่า นั่นแหละ เอาเป็นผลไม้
เฮียอะไรวะ
หมดเวลา
ซักว่าย ซักว่าย เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะว่ายน้ำคืออะไรอ่ะ ซักว่ายเหรออะไรอ่ะ น้ำ ไม่มีป้ายเหรอ
ว่าย
ไม่ใบแล้วใบไปหนึ่งข้อแล้วใบเหวแล้ว
อะไรวะจะไปรู้ไหมเนี่ย
เป็นผลไม้
หมดเวลา ง่าย
ง่ายจัง
<laughs>
สวัสดี สัก สักเฮล สักเฮลสักเอ้ย สักเฮลตื้อ สักตื้อ สัก
มันต้องเป็นคำสิเด้ มันซักแถวตือมันคืออะไรอ่ะ
สองพยางค์ สักน้ำสัก สัก สักอะไรวะ สักว่าย สัก
เกือบถูกแล้ว สักไหว้
สักเฮลสักอะไร
สักไหว้อ่ะ
สักว่าย
รวมการพูดเร็วๆ
สักว่ายน้ำอะไร
ผลไม้อ่ะ
สวาย สวาย
สบาย
มะม่วงสวาย
มะม่วงเอา
ไวยรัว
ง่ายไหม
ฮะ
ง่ายไหม
ง่ายแบนมึงเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ายน้ำว่ายน้ำ
ผลไม้อ่ะเนี่ย
ไม่รู้เออวะ ก็ลืม อะไรวะ
สวายไงเดี๋ยว
อ๋อ
เอาเหลือแค่อีกสี่
อ๋อ
อีกแค่สี่ข้ออะ
เนียนเหลือง
ใหญ่กว่าเนนอีก
พระ ลูก
ไม้ภาษาไทยเลย
พระ พระบวกเหลือง
เออพระบวกเหลือง แต่มันเอาภาษาไทยบวกกันแล้วมันจะได้ภาษาเขมร
ลืม
พระอะไร
พระลืม
อืมรวมพูดเร็วๆสิเร็วๆจะถูกแล้ว
พระลืม
แปลว่าแปลว่า
ลืม
แปลว่าอะไรครับ
ไป
โอเคได้หนึ่งคำถามได้หนึ่งคำตอบแล้วเก่งมากครับ
เฮ้ย เหี้ย
ไม่ใบแต่แจ็คกูใบให้
เหี้ย
เนน เนนเหลือง เนนเหลือง เนนเหลืองเหรอ เฮ้ยเจ๊กตอบถูกได้ไงวะ
ห้ามใบนะแจ็ค
มองไม่ออกเลย เอ้ยอะไรวะ
กูใบเหวไปให้มันแล้ว
เนนเหลือง อะไรเนนบวกเหลืองบวกเหลี่ยม
มันเป็น ไม่ใช่เนน
พระ
เออ
สมาธิ
พระอะไร
เนียนเหลือง อะไรวะ
นี่เหลืองเหมือนในแจ็คเลย
เนียนเหลือง เนียนลึง หลับเหลืองหลับลึง พระลึงเพลิง
ถูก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  โอเคถูกแปลว่าอะไรครับ
พระลึงแปลว่าไฟครับผม
ไฟ
อ่ะพระเหลือง
ร่วมกันเป็น
พระเหลือง พระเหลือง พระลึงไม่ใช่
เอาเกือบถูกแล้ว เกือบถูกแล้วเมื่อกี้อะ
พระเหลืองพระเหลืองพระเหลือง ไม่รู้อ่ะ
พูดพระชัดๆสิ
พระ
<laughs> พระอะไร
พระเหลือง <laughs> ไม่รู้
เอาเจ๊กเฉลย
แจ้อะไรวะ
พลึง
พระเลิง เฮ้ยจะไปต่อ ดูสิดูกับตามันสิ
มา แปลว่า